สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อช่องไอสาพาทัวร์อีกก็พี่น้องมื้อนี้พี่น้องได้เมนูเส้นนี่ข้าวเปียกพี่น้อง ต้มเส้นข้าวเปียกนี่ต้มเองพี่น้องตีนไก่พี่น้อง แล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นกุ้งเด้อพี่น้องอันนี้เด้อแล้วก็ได้กะปิพี่น้องกะปิจากฝั่งลาวพี่น้องนี่กินแล้วก็หมักพริกพี่น้องนี่พริกเห็นแล้วก็ผักผักหอมมาจากฝั่งลาวพี่น้องนี่มาพี่น้องบ่ค่อยเห็นมาได้ดอกผักพี่น้องมันแบบว่ามุมมันบ่ได้มื้อนี้นี่นี่มากินกันเลยพี่น้องแซ่บๆพี่น้องไว้เบิ่งเสียงมันดังพี่น้องเอ้ยอืมพี่น้องคักอีหลีอืมพี่น้องผักกินครับผักนี่ก็จิ้มกับกะปิพี่น้องหมักพริกพี่น้องลูกโดดพี่น้องเข้ากันคักกะปินี่พี่น้องคำเดียวเลยพี่น้องข้าวเปียกลาวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆอยู่ลาวเขาจะเอิ้นข้าวเปียกพี่น้องแต่ถ้าทางไทยเขาจะเอิ้นเส้นก๋วยจั๊บพี่น้องเพิ่นสิเว้าบ่คือกันพี่น้องอยู่ทางภาคอีสานเพิ่นฮ้องจั่งใดข้อยก็บ่รู้เด้อแต่อยู่ฝั่งลาวเพิ่นฮ้องเส้นข้าวเปียกแต่ภาษากลางพอรู้อยู่ว่าเขาฮ้องเส้นก๋วยจั๊บพี่น้องลูกโดดพี่น้องนี่ ถ้วยบักใหญ่พี่น้องแซ่บของมักนี่เลย นั่นเห็ดกินเทื่อนึงพี่น้อง นี่พี่น้องลืม ถั่วงอกพี่น้อง ลืมมาเข้ามา
ไม่สนแล้วหญิงชายรวม
อืมซื้อลูกชิ้นกุ้งก่อนพี่น้อง ลูกชิ้นกุ้งนี่รสชาติเหมือน นี่พี่น้อง ปลาเส้นพี่น้อง อืมพี่น้องหมูพริกงามงามพี่น้องงามบ่ ต้วยกับกะปิพี่น้องนี่ พี่น้อง เฮ็ดกินเองพี่น้องแซ่บ ฮ้อนเหงื่อแตกพี่น้อง ของเผ็ดของฮ้อน อืมจัดอีกพี่น้องพริก ถ้วยบักใหญ่พี่น้องสิเบิดละ แซ่บคัก ตัวไอ้กะปิพี่น้อง พี่น้องกะปินี่มันจะเป็นกะปิปรุงนะพี่น้องปรุงมาเรียบร้อยเป็นน้ำบ่กะปินี่กะปิปรุงมันเป็นน้ำแบบกินพอดีเหนียวๆนะพี่น้องบ่คือกะปิที่ว่าแห้งๆเด้กะปิแห้งมันสิเค็มอันนี้มันพอดีกินเขาปรุงมาแล้วเอาพี่น้องบัดนี้ก็สิได้ลำลาพาจากแล้วพี่น้องสิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้องเพราะว่าเส้นก็เบิดแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ก่อนอื่นก็ฝากช่องไอ้สาคือเก่าพี่น้องใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้สาพาทัวร์พี่น้องไปเลยเด้อทุกคนสวัสดีครับ